เครดิตผู้แปลเพจแปลเล่นๆอย่าลืมติดตามกดไลค์และอ่านก่อนใครได้ที่เพจ ชูโม่เจ้ามีความทะเยอทะยานมากไปแล้วเจ้ากบฏ ฮะ นี่คือนิสัยที่แท้จริงของเจ้างั้นเหรอ ยาพิษคงอยู่ในแก้วไวน์ที่ข้ากินเมื่อวานสินะ ในเมื่อรู้อยู่แล้วจะถามให้คนอื่นรู้งั้นเหรอ ข้าไม่รู้เจ้าพูดเรื่องอะไรเห็นแก่อดีตที่หอมหวานข้าจะประหารเจ้าด้วยตัวข้าเอง เดิมทีข้าจะยกตำแหน่งจักรพรรดิให้เจ้าเมื่อถึงเวลาอันควร แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะหวยหาอำนาจมากกว่าที่ข้าคิด ไม่ต้องห่วงข้าเจ้าไปก่อน ฮะนี่คือนิสัยที่แท้จริงของข้า หลังจากที่เจ้าตายข้าจะฝังเจ้าไว้ในสุสานของจักรพรรดิและถวายเครื่องบูชาแก่เจ้าทุกปี มันคือความผิดพลาด ถึงเวลาเปิดใช้คัมภีร์แห่งการกลับชาติมาเกิด หลังจากเกิดใหม่ในนิกายเป็นเจ้าชายชั่วร้ายเพื่อไม่ให้ถูกฆ่าเหมือนในนิยายรับนางเอกหลิวหลัวซูมาเลี้ยงและฝึกฝนเอาใจใส่อย่างดี ข้าคิดว่าข้าเปลี่ยนชะตากรรมได้แล้วแต่มันผิดพลาด นางทรยศข้าเพื่อขึ้นเป็นจักรพรรดินีเพียงคนเดียว ข้าจะเปลี่ยนทุกสิ่งข้าจะล้มล้างเส้นทางที่ข้าเลือกทั้งหมด ท่านซูโม่ เดี๋ยวข้าออกไปสักครู่ครับท่านซูโม่ ทำไมมือข้าเล็กอย่างนี้ ปวด จักรพรรดินีราชวงศ์ถูกลุกลานเพื่อความปลอดภัยของท่านเองโปรดหลบหนีชั่วคราวใช่แล้วชีวิตของท่านสำคัญที่สุด ใครมันจะกล้าฆ่าจักรพรรดินีผู้นี้ข้าเอง เป็นเจ้าหรือ เฉาหยาง หยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้น ฮ่าฮ่าไม่คาดคิดว่าเจ้าจะฆ่าคนที่ปกป้องเจ้าเจ้าคงเพลิดเพลินไปกับความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งและกลายเป็นจักรพรรดินีหนึ่งเดียว กลับกันข้าได้ต่อสู้กับหมาเพื่อแย่งอาหารเอาชีวิตรอดทุกวิถีทางแต่ในที่สุดเจ้าก็แพ้ข้า หลิวหลัวรู้ไหมทำไม ทำไม เจ้าแพ้เพราะข้าซูโม่ ไม่จริงหากซูโม่ยังอยู่เจ้าคิดว่าข้าจะสามารถบุกเข้ามาในวังได้เหรอ แล้วยังไงล่ะข้าคือ อย่าบอกว่าตัวเองคือจักรพรรดินี้เลย คนโง่เช่นเจ้าไม่คู่ควรสักนิด ข้าคิดผิดเหรอ หากข้าย้อนเวลากลับไปได้ อ่าข้า เจ้า โอเคไหม ไม่เป็นไร รีบเปลี่ยนชุดเถอะท่านผู้สูงศักดิ์กำลังจะมาเลือกเรา ผู้สูงศักดิ์เลือก ใช่แล้วข้าถูกซูโม่เลือกไปในครั้งก่อน จะได้พบกับซูโม่อีกครั้งข้าจะไม่ทำแบบเดิม เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วรีบมารวมกันหน้าบ้าน ลานหน้าบ้าน เฉาหยางยืนละเมออะไรตรงนี้ไปหน้าบ้านเดี๋ยวนี้ ข้ายืนตรงนี้จะได้เห็นท่านขุนนาง ข้าอยากเห็นสักครั้งท่านผู้สูงศักดิ์ ท่านขุนนางนี่เด็กๆที่น่ารัก เชิญเลือกเลยครับ หลิวหลัวชีวิตนี้เราจะไม่ผูกมัดกันอีก ซูโม่ ท่านขุนนาง ข้าได้ทดสอบการเขียนจดแล้ว เด็กคนนี้ฉลาดกว่าเด็กทั่วไป ไม่ว่าจะฝึกเป็นทาสหรือเป็นเมดได้หมดเลย มีเด็กมีความสามารถมากมายที่นี่ ท่านจะไม่ผิดหวัง เด็กคนนั้นข้าขอแนะนำเลย จ้องตา ราคาไม่แพง <laughs> สามเหรียญทองเท่านั้น เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้า หือ ความรู้สึกคุ้นๆนี่มันอะไรกัน เด็กคนนั้นล่ะ เฉาหยางเหรอ เธอเป็นเด็กฉลาดอันดับสองของเราและเธอค่อนข้างดื้อและเงียบ เฉาหยางออกไปเกะกะสายตาท่านขุนนาง เฉาหยางงั้นเหรอ เธอเป็นศัตรูกับข้า แต่ตอนนี้เธอเป็นเพียงเด็กเท่านั้น เอ๊ะ นายท่านช่วยพาเฉาหยางออกจากที่นี่ได้ไหม เฉาหยางเต็มใจรับใช้นายท่านตลอดชีวิต นางเด็กบ้า อ่า ปล่อยเธอ นายท่าน เธอต้องการออกจากที่นี่ใช่ไหม ข้า พยักหน้า ตอบข้า เจ้าเต็มใจรับใช้ข้าเป็นม้าหรือเป็นหมู ตราบใดที่นายท่านพาข้าออกไปข้าเต็มใจอุทิศทุกอย่างให้กับนายท่าน เกิดอะไรขึ้น มันไม่ควรเป็นแบบนี้ ควรเป็นข้าที่ถูกพาตัวออกไป นี่มันไม่ถูกต้องต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆไม่ข้าจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือก ขุนนางคนนี้คิดอะไรของเขาหลิวหลัวซึ่งได้รับเลือกมาอย่างดีแต่เขากลับเลือกเฉาหยางงั้นเหรอ ท่านขุนนางท่านต้องการเด็กคนเดียวเหรอ มีปัญหาอะไร ที่นี่มีเด็กมากมายและหลิวหลัวแข็งแกร่งและฉลาดที่สุดทำไมไม่ เจ้ามีปัญหากับการตัดสินใจของข้า ข้าน้อยไม่ไม่กล้าข้าน้อยไม่กล้า ท่านสู่โมโปรดพาข้าไปด้วย หลิวหลัวเจ้าจะทำอะไร กล้าดียังไงจับตัวท่านขุนนางโดยไม่ได้รับอนุญาต ช้าก่อนในที่สุด สู่โม อาททำไม หลิวหลัว ข้าและเจ้าอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยปีข้ารู้สันดานของเจ้าทั้งหมดแล้ว ข้าต้องการเฉาหยางเท่านั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ สักครู่ท่านสูโม หากต้องการนำตัวเฉาหยางออกไปก็น่าจ่ายสามเหรียญทองหรือหินวิญญาณสามพันก้อน หลินซือ ถ้าข้าไม่จ่ายล่ะ งั้นวันนี้ท่านคงออกจากที่นี่ยากน้อย จัดการ ข้าก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเจ้ามีความสามารถแค่ไหน อะไรกัน จัดการจัดการให้หมด เราทุกคนต้องตายถ้าไม่ฆ่าพวกเขา ผู้เฒ่าหวังฝากด้วย หายไปไหนแล้ว ท่านสูโม่ข้าข้าผิดไปแล้ว ข้าจะให้หินวิญญาณทั้งหมดแก่ท่านเพียงแค่ท่านไว้ชีวิตข้า เนื่องจากเขาต้องการฆ่าข้าข้าไม่มีทางเลือกนอกจากจับเธอเป็นตัวประกัน มานี่ ไม่ จากนี้ไปจะไม่มีใครฆ่าเจ้าได้นอกจากข้า ข้าท่าน ฆ่าเขาซะด้วยมือของเธอ ปล่อยข้าไปเฉาหยางเจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ใครกันที่ช่วยเจ้าในป่าและเลี้ยงดูเจ้า หากไม่มีข้าเจ้าคงตายไปนานแล้ว เจ้าทุบตีข้ามากมายอย่านะเจ้าเด็กสารเลว หากเจ้าฆ่าข้าแม้ข้าจะกลายเป็นผีข้าจะตามเจ้าและหลอกหลอนเจ้าไปตลอดเดได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย เขาตายแล้ว ข้าทำตามนายท่านสั่ง ติดตามข้าตั้งแต่นี้ไปใครรังแกเจ้าต้องตาย ขานายท่านเราควรทำไงกับเด็กกำพร้าเหล่านี้ แค่ส่งใครมาสักคนและมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับพวกเขาหาทางเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองรอก่อน ไม่ข้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ได้แล้วข้าต้องไปหาที่ฝึกฝนการบ่มเพาะของข้าก่อน เจ้าหิวไหม ข้าไม่หิว เออหิวนิดหน่อย กินซะสิ อาหารกินเลยเอออร่อยกินช้าๆล่ะ ข้าบอกไปตอนอยู่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าว่าข้าจะจำกัดวิญญาณของเจ้า เมื่อจำกัดแล้วเจ้าจะไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของข้ารวมถึงทำร้ายข้า หากขัดขืนวิญญาณของเจ้าจะดับสลาย ข้าจะไม่บังคับเจ้าเพราะมันจะอยู่กับเจ้าไปชั่วชีวิต ข้าตกลงเฉาหยางตัดสินใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ดีมากหลับตาลง จำกัดวิญญาณ อ่ะเจ็บ เรียบร้อยแล้วเฉาหยางไม่มีวันคิดร้ายต่อนายท่าน นายท่านเรากลับถึงคฤหาสน์แล้ว ผู้เฒ่าหวังจัดห้องให้นางและให้คนใช้พานางไปอาบน้ำด้วยข้ามีบางอย่างต้องทำ คุณหนูเฉาหยางโปรดมากับข้า เชิญทางนี้ จากนี้ไปนี่คือห้องของคุณหนู นี่คือห้องส่วนตัวของข้า คุณหนูมันหรูเกินไปข้านอนคอกม้าดีกว่าคุณหนูจะไปนอนที่แบบนั้นไม่ได้นะ ให้ข้าอยู่ในคอกม้าดีกว่า ฮ่าฮ่าคุณหนูถูกเลือกโดยนายท่านจะอยู่ในคอกม้าได้อย่างไร แต่แม่บ้านจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าและอาบน้ำให้ภายหลัง ข้าจะไปบอกพ่อครัวให้ทำอาหารให้คุณหนูตอนนี้ นายท่านดีกับข้ามากเฉาหยางไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี ถ้าข้านับเวลาไม่ผิดสิ่งนั้นจะอยู่ที่นั้น ตะกาศิลาทั้งเก่าและเล็กหินวิญญาณยี่สิบก้อนให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ราคานี้ยังไม่ได้ต้นทุนเลยไม่ขายไม่ขาย สามสิบเอาไปสามสิบไม่ขาย หินจิตวิญญาณหนึ่งร้อยก้อนข้าต้องการจี้หยกนั้น หนึ่งร้อยก้อน หินวิญญาณระดับสูงเท่ากับหินวิญญาณระดับต่ำหนึ่งร้อยก้อน ท่านสู่โม จริงๆแล้วจี้หยกนี้เป็นมรดกของตระกูลงั้นหินวิญญาณห้าสิบก้อนพอถ้าเป็นมรดกตระกูลเจ้า หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยขายครับขายเลยข้าเห็นจี้หยกนี้ก่อนนะ เจ้าไม่สามารถ ดูเหมือนว่าข้ายังแซงหน้าเจ้าอยู่ หลินเย่เคยเป็นฮีโร่ในนิยายเรื่องนี้ เดิมทีเขาเป็นเด็กกำพร้าและโชคดีได้รับจี้หยกหายาก เขาเริ่มต้นเส้นทางการบ่มเพาะอมตะและพลิกชีวิตตัวเองหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในอนาคต ให้ตายเถอะซูโม่คนนี้เป็นใคร ออร่าในจี้หยกข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน มันคือสมบัติล้ำค่าเลยนะ สักวันข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่แย่งหยกของข้าไป แสงกำเนิดชีวิตไม่มันดูเหมือนออร่าคล้ายกับ จี้หยกนั่น นี่มัน มันอยู่ในจี้หยกจริงๆนี่คือกุญแจมันสามารถพาข้าไปอาณาจักรสวรรค์ได้ กุญแจสู่ทางเข้าอาณาจักรสวรรค์ มันเป็นอดีตของดินแดนผู้เป็นอมตะมีสมบัติมากมายและโชคลาภอีกนับไม่ถ้วน สิ่งนี้คือกุญแจสู่อาณาจักรสวรรค์ โลกนี้ข้าโชคชะตา ข้าจะควบคุมมันเอง ยินดีต้อนรับกับนายท่านเออ กระผมจัดการห้องให้คุณหนูและสั่งให้สาวใช้อาบน้ำให้แล้วอาหารพร้อมแล้วด้วยครับ ขอบคุณเจ้าไปพักผ่อนเถอะ ครับท่าน อาบน้ำงั้นเหรอ นายท่านสู่หมอเออ เมื่อสองนาทีก่อน พอแล้วข้าอยากอยู่คนเดียว ค่ะคุณหนู อ่านี่เป็นครั้งแรกที่อาบน้ำสบายขนาดนี้เลยนายท่านสู่โมเออ นายท่านมาเหรอเสื้อผ้าล่ะ เดี๋ยวก่อน นายท่านทำไมถึงมาที่นี่ ข้าคงเข้ามากระทันหันไป นายท่านขอโทษที่ให้รอ ชุดนี้เหมาะกับเจ้ามาก ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะอาหารพร้อมแล้ว นายท่าน อาหารพร้อมแล้วนายท่าน ว้าวยืนมองอะไรอยู่อาหารเหล่านี้สำหรับเจ้า อันนี้อร่อยอร่อยอร่อยช้าๆครับคุณหนู อาม เอ่อ คือคือว่าข้าข้ากินมากไปข้าจะไม่กินมากอีกแล้ว แจ้งเชฟเพิ่มปริมาณอาหารมากกว่านี้ ครับท่านสี่มื้อต่อวันอิ่มแล้วมากับข้าข้านายท่าน นี่คือ เจ้าต้องฝึกสิ่งนี้เทพเซียนหลิน ลองอ่านดูไม่เข้าใจมาถามข้า บ้าเอ๋ยมันคือของจริง ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านั้นข้าไม่ขายแน่นอนราคาของมันต้องเยอะกว่านั้นแน่เป็นร้อยเท่าน่าโมโหชะมัด แปลกมันควรอยู่ตรงนี้สิอ่ะไหนท่านผู้สูงส่งต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เหมือนร่องรอยสุดท้ายจะอยู่ที่นี้สหายเต๋า เจ้าเคยเห็นจี้หยกในภาพนี้มาก่อนไหม เคย ปล่อยให้พลังวิญญาณสวรรค์และโลกเข้ามาในร่างเจ้า นางมีพรสวรรค์ที่พิเศษจริงๆอ่ะ ฮะฮะไม่เป็นไร ไปตามหมอจางมาครับท่าน ถนนคนจน ห้องนี้เหรอ สาวน้อยคนนี้ อาจจะเป็นเธอที่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ไม่นะ นายเป็นใคร ข้าข้าคือหลินเย่ข้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ปีนี้อายุสิบห้าหลินเย่เหรอ ข้าจำได้ว่าในชีวิตก่อนมีนักรบอมตะคนหนึ่งที่เคยเคียงข้างซูโม่ว่ากันว่าเขามีสมบัติศักดิ์สิทธิ์ แต่ซูโม่ออกหน้าปกป้องเขาตอนนั้น ไม่เช่นนั้นตอนนั้นข้าอาจจะได้สมบัติศักดิ์สิทธิ์นั้นไป ข้าสามารถใช้ประโยชน์จากเขาได้เขามีประโยชน์อยู่บ้าง เจ้าไม่ฆ่าข้างั้นเหรอยังไม่ถึงเวลาไปเที่ยวกับข้าไหมเที่ยวข้าคงปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว ตามมา ห้องเฉาหยางแม้ว่าสาวน้อยคนนี้จะปลุกพลังวิญญาณได้แต่ร่างกายเธออ่อนแอเกินไป เจ้ากำลังหมายความว่าเธอไม่เหมาะกับการฝึกอมตะงั้นเหรอ ข้าสามารถเตรียมยารักษาร่างกายให้เธอแข็งแรงขึ้นได้แต่ในการฝึกฝนแต่ละครั้งเธอจะต้องเจ็บปวดอย่างมาก นี่เป็นการรักษาชั่วคราวเว้นแต่เว้นแต่อะไร ท่านซูโม่จะพบย่านางฟ้ากระดูกหยก ย่านางฟ้ากระดูกหยกงั้นเหรอ ขอบคุณท่านมากหมอจาง เจ้าได้ยินทั้งหมดแล้วสินะ นายท่านเฉาหยางเฉาหยางจะฝึกฝนอย่างหนัก แต่เจ้าต้องทุกข์ทรมานเฉาหยางทนได้เพื่อนายท่าน หวังว่าเจ้าจะทำตามที่เจ้าพูดได้พรุ่งนี้เช้าข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวข้านายท่าน ละอองเกสรดอกไม้ในถุงนี้สามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดของเจ้าได้ ขอบคุณค่ะ ตอนดึกห้องเฉาหยาง ฮ่าฮ่า นี่คือของที่นายท่านให้ข้า นี่คือความเจ็บปวดที่นายท่านพูดถึงข้าต้องฝืนทนต่อไป เช้าต่อมา นายท่านอรุณสวัสดิ์ข้าเออรอสักครู่ ไม่เป็นไรเจ้ากินให้อิ่มก่อน อาอร่อยจับไว้ให้แน่นและอย่าอ้วกหา อา เทือกเขามังกร ภูเขาแห่งนี้มีสถานที่ลับเราจะไปหาย่านางฟ้ากัน ไปกันอา เอ๋เสียงอะไร อา นายท่านระระวัง กรงเล็บเข้าใกล้ เฉาหยางคงติดตามนายท่านมาได้เท่านี้ มันดูดซับพลังของดอกไม้อัมพัน เป็นแค่สัตว์ชั้นต่ำไม่ควรที่จะใช้มัน เนื้อกลับมาได้ไง มันคือทักษะลับของข้าคัมภีร์กลับชาติมาเกิดใกล้ค่ำแล้วเราจะใช้มันเป็นอาหารเย็น ไหลที่เตะ ไปกันเถอะข้างหน้ามีถ้ำอยู่เราจะพักที่นั่น เย้ ตอนค่ำ แซบหลาย ปิดกั้นลมหายใจนายท่าน พวกเขาคือ พวกเขาคือศิษย์สำนักอื่น สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายและการดึกเช่นนี้อาจโดนลอบโจมตีได้ แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นมิตรหรือศัตรูแต่ถ้าขวางแผนการของข้า ข้าคงต้องลงมือฆ่าให้หมดเท่านั้น ในป่าน่าแปลกนี่เดินทางตอนกลางคืน มีเหตุด่วนอะไรถึงมีศิษย์สำนักอื่นมากมายที่นี่ ดูสิมีการต่อสู้ที่นี่ อีกแล้วดอกไม้อัมพันสัตว์วิญญาณหายไปหมด คิดไปก็ไร้ประโยชน์ข้าต้องหาเตาปรุงยาและเริ่มปรุงน้ำอมตะเราจะไม่พักกันเลยเหรอ ข้าจะไปหาสมบัติเจ้ารออยู่ที่นี่ กลางคืนมันอันตรายนะหลัวซู ในถ้ำ เออเมื่อคืนมันเจ็บปวดมากสำหรับการฝึกฝนและข้าก็สลบ ในเวลาเพียงไม่กี่วันเจ้าก็ถึงขั้นก่อร่างระดับหกแล้ว ไม่แล้วสำหรับร่างพิการข้าจะพยายามมากกว่านี้ แล้วสำหรับอาการเจ็บปวดของเจ้านายท่านข้าต้องการให้นายท่านช่วยเฉาหยางเดินทางได้แล้วข้านายท่านนี่คือ ครั้งต่อไปที่ฝึกฝนให้ทานยานี้มันสามารถบรรเทาอาการเจ็บได้ อย่าช้าเร็วเข้าค่ะ ในป่า นายท่านกำลังหาอะไรเหรอข้ากำลังหาเตาปรุงยาที่ดีที่สุดในโลกนี้อยู่มันควรอยู่ข้างหน้านี้แหละมีสัตว์วิญญาณงูหยกอยู่ด้วยอยู่ใกล้ๆข้าไว้ละอย่ามีคนสู้อยู่ข้างหน้า หลินเย่นี้ ทำไมเขาถึงปรากฏตัวอยู่ที่นี่ ให้ตายเถอะทำไมนางยังถึงไม่ออกมาอีก ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากสู้กับมัน หาที่ตาย ต้องทำได้ข้าทำได้ นี่นี่มัน อ๋อ บ้าเอ๋ย การพบกันของเราคือโชคชะตา หนีแล้วเจ้างูหยกกำลังปล่อยพลังวิญญาณ นี่คือการปล่อยพลังเต็มที่ของแกแล้วงั้นเหรอ ไม่เป็นอะไรเลย หยุดมันไว้นายท่านจะไม่ผิดหวัง อ่านายท่าน ไม่ ตาย เป็นแกนที่บริสุทธิ์มาก เจ้าบาดเจ็บ ข้าไร้ความสามารถ ไม่เจ้ามีส่วนในการหยุดมัน ข้างั้นเหรอ แน่นอนว่างูหยกกำลังหนีและเจ้าก็ถ่วงเวลาให้กับข้า หากไม่มีเจ้าเจ้างูหยกคงหนีไปแล้วข้าช่วยนายท่านได้ ทายาของข้าแป๊บเดียวก็หายขอบคุณนายท่าน ไปกันเถอะ ข้าข้าสามารถช่วยนายท่านได้ เย้ข้าทำได้แล้ว บ้าจริงเป็นเจ้านั่นอีกแล้ว ทำไมเขามาที่นี่ เขารู้ความลับของฉัน จะรีบไปไหนเหรอ ข้ากำลังไปหาสหายของข้า สหายของเจ้าอยู่ที่ไหน คือ เขาเขาทิ้งข้าและวิ่งหนีไป งั้นเหรอ คำถามสุดท้ายเจ้าเห็นคนจากนิกายปิดหน้าตาไหม ฮะเห็น พวกเขามุ่งหน้าไปทางนั้น ซูโม่จะเข้าไปข้างในถ้ำเหรอ หลิวหลัวยังอยู่ข้างใน ภายในถ้ำ แปลกทำไมไม่มีกลิ่นเลือด ฮะ นี่ ใคร ใครฆ่าพวกเขาทั้งหมด พวกเขาตายเพราะถูกลอบโจมตีแน่นอน เพราะมีแผลเดียวทั้งหมด คนเหล่านี้ล้วนมีฝีมือแต่กลับถูกลอบสังหารง่ายๆ มียอดฝีมืออยู่ที่นี่ น่าแปลกไปอีกถุงมิติยังอยู่ครบ สมบัติเต็มไปหมด ใคร ไม่เจอใคร ข้าสัมผัสผิดพลาดเหรอ เมื่อคู่ข้าสัมผัสถึงบางอย่างได้ ยังอยู่ดี ไม่มีใครอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ไม่มีใครอยู่ มีใครอยู่ไหม หลิวหลัว จับนางซะ เอ๋ เฉาหยาง ชี้ สู่โม หลินเย่เจ้าขยะข้าบอกแล้วไงว่ากั้นอย่าให้ใครเข้ามาได้ ชีวิตก่อนเดิมทีมันเป็นของข้า อีกนิดเดียวแท้ๆ ข้ากำลังจะได้สมบัติอมตะนั้นมา หวังว่าจะมีของดีๆเหลือบ้าง ไม่เหลือ นี่ เหลือแค่แก้วไวน์โง่ๆนี้ ซูโม่แกนะแก ข้าจะต้องรีบออกจากที่นี่ก่อน ข้างนอกปล่อยข้านะ เจ้าเป็นใครมาจากนิกายไหน อ่า ข้าไม่มีวันบอก นายน้อยมีออร่าของคนอยู่ในถ้ำ หรือว่าถ้ำนี้จะมีสมบัติที่เราตามหา ข้าจะให้โอกาสเจ้ามีชีวิตรอด บอกทุกอย่างที่เจ้ารู้มาซะ พูดใครอยู่เบื้องหลังของเจ้า ดูใกล้ๆเจ้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นายท่าน หากเจ้าไม่เปิดปากของเจ้าก็ตายซะเถอะ อ่า แกเป็นใคร นายน้อย ขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าสู้พวกมันไม่ได้ ไอ้สารเลว ฆ่ามัน เอาหัวมันมาให้ได้ ใช้มัน ตายซะ เอ๊ะ ยันงั้นเหรอ บ้าเอ้ย พลังวิญญาณหายไป ยันผนึกพลังวิญญาณ แย่แล้ว ฮ่าฮ่า ข้าอย่าให้เหลือ ข้าไหนท่าน หนีแล้ว คนสุดท้าย ฮ่าฮ่าจบแล้วนะ ติดขัดอะไรขออภัยแล้วเจอกันใหม่คลิปนะ